ครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัว Honda Click 110i นะครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ พอ ครับผมก็นี่นะครับประมาณนี้นะครับ คือสตาร์ทแล้ว เป็นแบบนี้เลยครับ สตาร์ทมือไม่ติดนะครับ มีแค่เสียงนะครับนี่เสียงใดตัวนี้ เสียงรีเลย์ตัวนี้ดังนะครับ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนแบตมาใหม่เลยครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวแบตเตอรี่หมดนะครับ ปรากฏว่าพอเปลี่ยนไปแล้วก็ ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เจออาการแบบนี้นะครับ ก็อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งทำการเปลี่ยนแบตใหม่เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าแบตเตอรี่หมดหรือว่าอ่อนนะครับ ก็เอาไปชาร์จดูก่อนได้นะครับ เพราะว่าค่าชาร์จก็ไม่น่าจะเกิน 20 บาทนะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนชาร์จแบตมาแล้ว นะครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่เก่าเกินนะครับ ใช้งานมาสัก 3-4 ปีก็ลองสามารถเปลี่ยนแบตดูได้นะครับ เปลี่ยนแบตเพราะว่ายังไงมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแบตแล้วยังมีเสียงดัง ที่ตัวรีเลย์แบบนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆคิดไว้เลยว่าน่าจะเป็นที่พวกไดสตาร์ทแล้วนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเหมือนไฟไดสตาร์ทมันจะย้อนกลับขึ้นมาที่ตัวรีเลย์นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจก็ให้มาถอดที่ตัว ฝั่ง ตัวแคร้งสายพานนะครับ นี่ตัวครอบแคร้งสายพาน บางทีตัวเฟืองไดสตาร์ทตัวนี้มันอาจจะค้างก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ แต่ก็ต้อง รื้อถอดรื้อมาดูนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ จะได้ชัวร์ๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวไดสตาร์ทแน่นอนนะครับ แล้วก็จะทำการถอดเปลี่ยนตัวไดสตาร์ทนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนตัวไดสตาร์ทใหม่แล้ว มันจะสตาร์ทมือได้นะครับสำหรับวิธีเปลี่ยนตัวไดสตาร์ทที่ง่ายนะครับ
ครับผมสำหรับ
ก็ให้เราทำการ หาไม้นะครับรองที่ตัวขาตั้งนะครับนี่แบบนี้นะครับ ให้มันสูงๆนะครับ ดันสูงๆขึ้นมา สูงเกินก็ไม่ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมว่าระยะน่าจะพอดี แล้วก็ให้เราทำการถอดตัวกรองนะครับถอดน็อตเบอร์10ตัวกรอง เบอร์10นะครับ ที่ยึดกรองไว้นี่มันจะมี2ตัวนะฝั่งนี้นะครับ นี่จะมี1ตัวตรงนี้ อีก1ตัวตรงนี้นะครับ ด้านในแล้วก็อีกด้านอีกตัวหนึ่งเนาะก็อยู่ด้าน ข้างตัว หม้อน้ำนะครับ แล้วนะครับให้เพื่อนๆทำการถอดตัวโช้คออกแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมว่ามันจะระยะห่างกันนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งครับ นี่นะครับ อีกตัวก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่ ก็หมุนออกเลยนะครับ พอเราหมุนน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำให้เรายกตัว กรองอากาศนะครับ ขึ้นด้านบนนี่นะครับ นี่ ยกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วพื้นที่มันจะโล่งขึ้นนะครับ นี่มันจะกว้างขึ้น เวลาเราทำการหมุนน็อตก็จะหมุนง่ายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็เบิกเป็นของศูนย์แท้ให้เลยนะครับ พอเราหมุนทำการหมุน ตัวยึด ขากรองอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มันจะมีน็อตเบอร์8นะครับอยู่3ตัวนะครับ1ตัวตรงนี้นะครับ 2ตัวนะครับ มันจะมีแค่2ตัวนี่1ตัว จะยึดตรงสายกาวนะครับ หรือสายดินนะครับ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง แล้วก็อีก1ตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับ หมุนออกมาครับ แล้วก็ทำการดึงออกมาครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกขั้นตอนนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีความยากกว่า ตัวสกูปปี้ไอนะ เพราะว่ามันจะติดกับตัวนี้นะครับเนี่ยที่มันยึดแบบนี้มันจะ หมุนยากนะครับนี่ เข้าฝั่งนี้ก็จะยากนะครับ อาจจะเป็นใช้เป็นตัวทีตัว เบอร์8ตัวสั้นๆก็ได้นะครับ แต่ของผมจะมีบล็อกชุดเล็กนะครับ ก็จะใช้เป็นข้ออ่อนครับ มันก็จะ น่าจะง่ายนะครับ คิดว่าน่าจะง่ายกว่า นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์มันก็สำคัญนะครับ นี่ มันก็จะง่าย ต่อการใช้งานนะครับ การถอดนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับสำหรับใครที่ทำการถอดตัวไดออกมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราสังเกตดีๆนะครับว่าสาย ดินหรือสายกาวตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะมียึดกับตัวไดสตาร์ทด้วยนะครับ แล้วก็ถอดจากตรงนี้นะครับ ใช้น็อตถอดออก แล้วก็มายึดกับไดตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม มายึดกับตัวนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วอีกตัวมันก็จะยึดกับตัวโครงรถนะครับ มันติดกับตัวไดเหมือนกันนะครับ แต่มันจะอยู่ที่ตัวหัวน็อตนะครับน็อตเบอร์8ที่เราทำการขันออกมาเมื่อกี้ยากๆนะครับ แล้วตัวฝั่งขั้วบวกนะครับ ก็ ฝั่งขั้วบวกก็ จะ มายึดกับตัวทองเหลืองตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นไฟเข้าไดนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เราทำการหมุนแบบเดิมเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ก่อนหน้านี้นะครับ ลูกค้าไม่รู้ว่าเปลี่ยนเองหรือเอาไปเปลี่ยนที่ไหนนะครับ ก็ พยายามให้ มันอยู่ในลักษณะเดิมของมันครับ ตัวนี้ต้องยางตัวนี้ต้องหมุนไปแล้วก็ไปครอบไว้ที่เดิมด้วยนะครับ พยายามอย่าเปลือยแบบนี้นะครับ เพราะว่าเผื่อบางทีสายไฟอะไรไปโดน หรือพวก ขัน ตัวกุญแจนะครับ เวลาเราจะขันอะไรสักอย่างไปโดนมันจะเป็นขั้วบวกขั้วลบไปช็อตกันทำให้ฟิวส์ขาดได้นะ ตรงนี้ก็ พยายามนะครับให้ถ้าเกิดใครอยากจะลองทำเองก็อย่าลืมนะครับ ตรงจุดนี้ก็พยายามเอายางตัวนี้ไปครอบไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่ะก็นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เห็นไหมว่าผมก็จะทำการ นะครับครอบลูกยางไว้นะครับถ้าเราเกิดว่าเราใส่แบบเดิมของมันนะครับที่มาจากตัวรถตัวศูนย์นะครับ พยายามถอดออกจากของเดิมแล้วก็ประกอบให้กลับเข้าที่เดิมนะครับมันก็จะง่ายนะครับไม่มีอะไรยากนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองทำเองนะครับแล้วนะครับมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เกิดว่าถ้าเกิดว่าเรา ยังอยากจะรู้ว่า ตัว ไดสตาร์ทเสียหรือว่าตัวรีเลย์พังนะครับถ้าเกิดว่ามันดังติ๊กติ๊กนะครับก็ให้เรานะพ่วงสายตัวขั้วบวกแบบนี้นะครับแล้วก็ ไม่ต้องทำให้จิ้มนะครับจิ้มตัวไดสตาร์ทไม่ต้องผ่านรีเลย์นะครับ นี่นะครับผมจะทำการจิ้มไม่ผ่านรีเลย์นะเห็นไหมได้ยินเสียงไดไหมครับนี่ นะประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดว่าเราจะทำการเช็คว่าไดเสียไม่เสียนะครับวิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าตัวสายไฟตัวนี้ มันเข้าที่ตัวไดสตาร์ทเลยนะครับ ก็เหมือนกับเราเอาไดสตาร์ทมาจิ้มกับตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราลองเปิดตัวสวิตช์ดูบ้างครับ โอเคนะครับผมก็ใช้งานได้ปกติครับทีนี้ก็จะประกอบกับเข้าที่เดิมเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูหลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับมาดูกัน
โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Mod Racing ด้วยครับ